สวัสดีครับผมต้อมสุรเดชนะครับวันนี้ก็มีภารกิจเก็บกู้อีกแล้วครับ เอ็ม หกสิบสอง ครับผมโน่นครับอยู่โน่นครับผม เดี๋ยวผมจะไปทางนี้ครับ ไม่รู้จะไปทางไหนครับ ไม่ได้ครับ ขึ้นนี่ครับไปลงนู่นครับผม ไก่น้องครับ สายไฟครับผม เก็บสายไฟครับนู่นครับเป้าหมายเราครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปั้นแล้วบัดนี้ นะครับ เอ็ม หกสิบสอง ครับผู้ใดขับคันนั้น
พี่ไม่ครับ
อยู่ใส่
อยู่บ้านป่วยครับ
อ๋อ ครับหกสองเดี๋ยวถ่ายคลิปไปนำครับ มีมีโซ่ปะ เอาโซ่
ครับจังหวะนี้ก็ไปหาเหลี่ยมคล้องโซ่นะครับ เหลี่ยมคล้องโซ่ตัว ของเจ้า เอ็ม หกสิบสอง มันมันจะจมนะครับมันต้องโกยโกยออกครับ ต้องโกยออกแล้วก็ คล้องตรงฐาน ฐานที่ใส่เจ้าหูลากจูงนะครับ มันก็จะลอดผ่าน ใต้ผานไถมานะครับ อของผมก็เหมือนกันครับ ของผมจะเป็น ยันม่า วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ คล้องครับตัวนี้ อ่าโซ่ไม่ถึงครับ ขาดไม่ถึงครับขาดไม่ถึงก็ต้องถอยใหม่ครับผมเดี๋ยวผมจะไปถอยรถครับ ครับเพื่อความรวดเร็วผมก็จะเร่งวิดีโอให้มันเร็วขึ้นครับผม นะครับ มาแล้วครับผมถอยรถมาแล้วครับ
สั่งของไม้บ้างครับพี่น้อง ครับผม
ครับหลังจากเปลี่ยนมุมกล้องนะครับผมก็เดินไปบอกน้องว่า อ่าให้ใช้ เกียร์หนึ่งไฮนะครับเกียร์หนึ่งไฮ ครับแล้วผมก็ไปขึ้นรถขับครับ แล้ว อ่า ครั้งแรกที่ดึงนะครับ ล้อรถผมมันอยู่ตรงตรงรอยล้อรถน้องครับน่ะมันจมไปแล้วครับล้อขวาผมจมไปแล้วครับผมก็บอกให้น้องหยุดครับ อ่าแล้วก็ผมจะถอย ถอยเพื่อหย่อนโซ่แล้วก็ เปลี่ยนเปลี่ยนลายลายล้อใหม่นะครับ ครับ ก็หาเหลี่ยมลายล้อครับข้างหน้านี่ดึงไม่ได้แน่นอนครับผมก็ เดินดูครับแล้วก็จะมาถอยรถ ถอยรถแล้วก็ ให้โซ่หย่อนนะครับแล้วก็ปลดโซ่ แล้วก็ถอย ถอยล้อให้มันอยู่รอยใหม่อีกทีหนึ่งนะครับแล้วค่อยคล้องโซ่แล้วก็ดึงอีกรอบหนึ่งครับผม เนี่ยครับผมถอยเพื่อจะปลดโซ่ครับผม แล้วลงมาปลดโซ่ครับแล้วผมก็จะขยับรถอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยครับผมขยับเพื่อ ให้รอยล้อมันอยู่ ที่ใหม่นะครับมันจะได้ไม่จมครับผมพอจังหวะแรกล้อขวามันจมไปแล้วครับ แล้วผมก็ถอยมาเสียบ อ่าองศามันก็จะเอียงอีกนะครับแต่จริงๆก็ต้องดึงเอียงๆนะครับมันจะขึ้นง่ายกว่าดึงตรงๆครับผม ถอยอีกรอบครับ เสียบมาแล้วครับ ดูนะครับรอบสองจะไหวไหม ครับ นะครับลงมาคล้องโซ่แล้วครับ ลงมาคล้องโซ่ผมก็คล้องโซ่ตำแหน่งที่ ที่เสียบหูลากจูงครับเสียบหูลากจูงครับ จริงๆเราไม่ควรจะคล้องตรง ผานไถนะครับ ห้ามทำเลยนะครับเพราะว่าไอ้ตรงนั้นมัน อยู่ซ้ายกับขวานะครับเวลามันดึงมันจะลัง มันจะลังโครงผานนะครับ ลังโครงผานแขนซ้ายหรือแขนขวามันอาจจะหักได้นะครับ เราไม่เกาะตรงนั้นนะครับ เนี่ยนะครับดึงนะครับ ดึงครับโยกครับ อึ๊กอึ๊กอึ๊ก โอ้โหมาแล้วครับ เรียบร้อยครับผมมันไม่มีคนถือกล้องนะครับผมตั้งไว้นะครับ ตำแหน่งนี้มันยังไม่พ้นนะครับคนต้องลากอีกอีกอีกครั้งหนึ่งครับลากให้มันออกจากที่หล่มครับนะครับตรงที่ล้อผมจมครั้งแรกครับ ผมลากออกไปแล้วครับ
ครับขึ้นแล้วครับ หกสองตัวนะครับสองตันกว่าครับผมรวมอุปกรณ์นะครับ สองตันกว่า ขึ้นแล้วครับ ลากจูงโดย วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ครับผม เหนื่อยครับ สองรอบครับรอบแรกจะจมด้วยนะครับ ก็ต้องใส่อีกรอบหนึ่งครับผม ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ผานไถสเปคเดียวกันครับสองสี่หกครับผม เป็น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ครับผม นี่ครับตัวใหญ่เลยครับ นะครับคูโบต้าเขาทำกองออกมาง่ายมากครับผม เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ครับผม น้ำหนักตัวเขาเยอะครับผม คือโดนนิดหน่อยเขาก็ ลงแล้วแหละครับยังไงมันก็ต้องลงครับผมแต่ดิน ที่มีน้ำนิดหน่อยครับดู ดูนะครับ ดูเขาลากครับผม จริงๆรถผมมันไม่ได้ลากขนาดนี้นะครับ สภาพรอย ดินทรายเหนียวนะครับ นี่ครับมันมันเหนียว ตรงตรงที่มันไม่เปียกนี่มันก็แบบมองดูมันก็หมูเลยนะครับแต่ว่า ส่วนที่มัน ส่วนที่มันเปียกแล้วมันลงปุ๊บทีเดียวนี่คือแบบ หายไปเลยนะครับเนี่ยดูด แช่เลย ครั้งแรกก็ของผมเกือบลงเหมือนกันครับไม่ใช่เกือบลงลงไปล้อหนึ่งครับ ก็เลยเปลี่ยนเหลี่ยมครับพอเปลี่ยนเหลี่ยมแล้วมันก็ขึ้นครับผม นี่ครับ มาดูเจ้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ครับผม ผานตาช้างสองสี่หกครับนี่ครับเก็บหัวงานแล้วครับ เขาใช้กำลังเครื่องเยอะเหลือเกินครับผม เนี่ยครับมันจะเอาอย่างเดียวเลยครับ ตรงไหนที่มัน คือถ้าเลี้ยงไม่ทันนี่ก็คือลงแน่นอนครับ ครับดูครับ ของใหญ่เขานะครับ ของหุ่นใหญ่นะครับดูเปรียบเทียบกับ วาย เอ็ม วาย เอ็ม นี่รถเล็กแต่สเปคแรงครับผม คือใส่แรงม้ามาเยอะมาก คือดอกยางที่เป็นลักษณะนี้นะครับ มันไม่เหมือนกับ วาย เอ็ม นะครับ วาย เอ็ม ก็จะเป็นดอก ร่องลึกนะครับดอกร่องลึกครับ ไว้ เข้า ใช้ใน งานสำหรับงานนานะครับ แต่อันนี้เขาเขาดอกดอกเขาตื้นครับผม ตื้นยางใหญ่ เขาไว้ใช้สำหรับงานไร่นะครับแต่มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้ามาใช้มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันก็จะดึงลงเรื่อยๆครับผม นี่ครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ครับผม อันนี้ก็ เก็บ มุมนะครับเก็บมุมครับ อันนี้ก็มีน้ำนะครับน้ำไม่รู้จะจะลงอีกหรือเปล่าทางนู้น คือ น้องๆเหล่านี้เขาเป็น เขาเป็นอ่าลูกจ้างนะครับ คือถ้าเจออะไรแบบแบบนี้แล้วเขาเป็นยังเด็กอยู่นะครับถ้าเจออะไรแบบนี้เขาจะถอดใจหน่อยนะครับ เขาก็อยากไม่อยากจะเอาต่อแล้วครับเขาก็บอกผมนะครับไม่อยากจะเอาต่อแล้ว แต่ทำไงได้ครับมันมาแล้วครับรับงานไปแล้วครับ